มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องครับผมไปเที่ยวตลาดเยาวราชครับผม หรือว่าไชน่าทาวน์ว่าซั่นว่า <laughs> มาพี่น้อง มาฮอดแล้ว หาหม่องจอดบ่ได้พี่น้อง นั่งสามล้อมาต่อ <laughs> เอาจอดไว้วัด วัดพลับพลาไชยว่าซั่นว่า แล้วก็นั่งสามล้อมาต่อพี่น้อง เนี่ย หม่องจอดอึดคัก แนะนำพี่น้อง คันมาก็นั่งรถไฟฟ้ามา หรือว่าเอารถส่วนตัวมาก็จอดในวัดนะพี่น้อง ก็มีค่าเก็บสถานที่นิดหน่อยครับผม แล้วก็มาเที่ยวได้ตามสบายใจพี่น้องบัด ย่างตั่ว เพิ่นว่าหม่องนี้มีแนวกินหลายหลายว่าซั่นว่า บ่ว่าสิเป็นของจอกหลอกแจกแหลกพี่น้อง <laughs> อิหยังหลอกจอกหลอกแจกแหลก <laughs> บ่แม่นโจกก็แล้วกันล่ะ กุ้งพี่น้อง ป๊าด ตัวละ 2,000 กว่าบาท คัก ตัวบักใหญ่มันพี่น้อง ส่ำกับซื้อทองตัวบัดนี้ กุ้งเด้ 2,000 กว่า บ่แม่นทองพี่น้อง <laughs> โอ้ ป๊าด เบิ่งปลาพี่น้องพุ้นน่ะ มักเฮ็ดกินแนวใดพี่น้อง สั่งได้ นี่พี่น้อง แนวแซ่บ กุ้งยัดไส้พะนะ กุ้งเด้นั่นน่ะ เอา ไปต่อพี่น้อง ย่างเบิ่ง หลายหลาย เลิกเลิก ย่างจนวินพุ้นล่ะพี่น้อง อากาศดีครับผม อากาศกำลังเย็นกำลังดี บ่ฮ้อน บ่หนาว พอดี พอดีพี่น้อง ย่างเล่นไปเรื่อยๆ พี่น้อง ว่าสิมาหากินข้าวพี่น้อง เห็นเขาเจ้ารีวิวแนวกินอยู่นี่ แซ่บแซ่บว่าซั่นว่า จะว่าร้านใดแหน่พี่น้อง เพิ่นรีวิวว่า เลยตามฮอยเพิ่นมา สิหากินปลาหมึก อิหยังแหน่ล่ะ เพิ่นว่าแซ่บแซ่บว่าซั่นว่า ร้านใดแหน่ จองคิวกันแซวซ่าพี่น้อง เอา ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ ครับ พ้อหยังกินอันนั้นล่ะ คันอยาก พุ้นน่ะ แดงใจวาย พุ้นล่ะพี่น้อง ปานอยู่เมืองจีนเด้ บรรยากาศเมืองจีนพี่น้อง ไชน่าทาวน์ครับผม ผู้ใดอยากไปประเทศจีน มานี่ก่อนก็ได้ครับผม ค่อยไปประเทศจีน <laughs> มาซ้อมไว้ก่อน ซ้อมไว้ก่อน เสียงเว้ากันว่าซั่น โว้ย ฟังบ่รู้เรื่องพี่น้อง จักเป็นคนทางใดเนี่ย มาเที่ยวมีทั้งฝรั่ง มีทั้งคนจีน <laughs> บัดคนเมียนมาขายของพี่น้อง <laughs> เอ้า ว่าไปซะละ ตามเห็นว่า สิเป็นจั่งซั้นตั่ว เอาพี่น้อง พู้นล่ะ ย่างไปย่างมาก็เริ่มหิวแล้วล่ะพี่น้อง สิกินอิหยังดีน้อบัดนี้เนาะ กุ้งคือจั่งว่า 2,000 กว่าบาทพู้น <laughs> ว่ามันซื้อทองเอาโลด พู้นพี่น้อง แนวอยู่แนวกินหลายโพดก็ยังว่า เป็นตาย่างครับผม ย่างชมบรรยากาศ ส่ำไปเมืองจีนเอาโลดพี่น้อง พู้นล่ะ เบิ่งโลดบรรยากาศ พู้น แหม ทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนก็มี พู้นน่ะ ผลหมากรากไม้ มีหมดพี่น้อง อยากกินอิหยัง บรรยากาศกำลังดีครับผม ย่างเล่นชมวิวเมืองจีน <laughs> ปานกับอยู่เมืองจีนเอาโลดพี่น้อง ไชน่าทาวน์ของแท้ พู้นน่ะ ควันหุ่มๆ พี่น้อง ระเบิดซะบ่ ไหม้ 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 มันสิไหม้เด้นั่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งแหน่พู้น ควันกุบเลย น้ำแข็งเด้นั่นน่ะ แต่เย็นคักเนี่ย เบิ่งพี่น้อง แมงเม่าก็มี แมงงอดก็มี ขี้เข็บก็มีพี่น้อง สารพัดแมงเลยพี่น้อง เนี่ย เบิ่งตัวละ 100 เด้นั่นน่ะ เสียบอยู่นั่นน่ะ มา บัดนี้กินข้าวพี่น้องบัดนี้ นี่ล่ะ เอาต้มยำนี่ล่ะพี่น้อง ต้มยำรวมมิตร มีซุแนวเด้ ซิมเบิ่งกันนะ แซ่บบ่ ซดฮ้อนๆ เบิ่งกันนะ โอ้ย คืออยู่ เอา เนี่ย กุ้งยัดไส้พี่น้อง กุ้งยัดไส้ คือของเขาอยู่เดะล่ะ อันนี้ยำปลาหมึกพี่น้อง กินส่ำนี้ตั๊ว กินหลายกว่านี้ เดี๋ยวสิกินกุ้งตัวละ 2,000 กว่า ส่ำนี้ก็สิอิ่มอยู่ติ คือ ลองเบิ่งกันนะ คืออยู่ คืออยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ มา โอ้ อิ่มแล้วไปต่อพี่น้องบัดนี้ ไหว้เจ้าพ่อ เจ้าพ่อกวนอูพี่น้อง ขอหยังก็ได้ว่าซั่นว่า เพิ่นปิดก่อนแล้วพี่น้อง เพิ่นปิด 5 โมง มาค่ำแล้ว เลยบ่เห็น เพิ่นปิดไว้แล้ว ไหว้ข้างนอกนี่ล่ะ ได้หมดละ ไหว้ไสก็ได้ แนวกินก็แล้วแลงอยู่พี่น้อง แล้วแลงย้อนอยู่ดอก <laughs> ไปต่อครับผม บรรยากาศกำลังดี เบิ่งไฟโลดครับพี่น้อง เบิ่งไฟยามมื้อแลง งามคักอยู่ ปานอยู่เมืองจีน ไชน่าทาวน์ แปลว่าจั่งใดล่ะฮะ <laughs> ไชน่า ไชน่าก็จีน ทาวน์ ทาวน์ บ่แม่นจีนสีเทาบ่ <laughs> บ่แม่นจีนสีเทาบ่พี่น้อง ว่าไปดอกว่า ซั่นดอกว่า เอาบัดนี้พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงพุ้นล่ะพี่น้อง วิวงามงาม ปุ้ย พุ้นน่ะ งามงามงาม นี่ล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปฮอดประเทศจีนดอก มานี่ก็แล้ว มานี่แล้ว ส่ำอยู่เมืองจีนล่ะพี่น้อง คนแถวนี้เว้ากันจงเจียงจงเจียง ร้านค้าฟังบ่รู้เรื่องกันแล้วกัน ปานอยู่ต่างประเทศ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มาย่างเล่น มาหากิน มาหาเลาะเบิ่งพี่น้อง พุ้นล่ะ เยี่ยมยามยาม พุ้นล่ะ จักแม่นหยัง นี่พี่น้องแนวได้บ่เนี่ย มาได้อยู่นี่ล่ะ พุ้นล่ะ เข้าท่าอยู่ ของจอกหลอกแจกแหลกนี่แหละ จอกหลอกแจกแหลกพี่น้อง บ่แม่นจกหลอกแจกแหลกเด้ จอกหลอกแจกแหลกนี่แหละ ของจอกหลอกแจกแหลก ได้ย้อนอยู่นี่ล่ะ เข้าท่าอยู่พี่น้อง มีฮอดแมวกวักพี่น้อง แมวกวักก็มี นางกวักก็มี นี่ เณรน้อยเจ้าเป็นยาก็มีพี่น้อง เณรน้อย อมิตาพุทธ พอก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  เนี่ย คือ เอาอันนี้ล่ะพี่น้อง
ไหนนะพี่ เอาเณรน้อย
เนี่ย
เอาเณรน้อย
จัดตัว นี่แหละครับผม บรรยากาศส่ำอยู่เมืองจีนนะผม บัดนี้ก็ได้เวลากลับบ้าน ไป บัดนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งนำกัน สวัสดีครับ